สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องสเปโตบอลเช้านะครับแน่นอนฟุตบอลทางเลือกครับฟุตบอลบราซิลบอลอาร์เจนบอลอเมริการวมถึงบอลเม็กซิโกต้องสเปโตบอลเช้าเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เน้นๆ3คู่ครับประจำวันศุกร์นะครับที่14มีนาคมนะครับวันนี้หลักๆไปที่ฟุตบอลเม็กซิโกครับลีกของแปลกเลยนะครับ3คู่ครับนอกนี้เนี่ยถ้าใครต้องการตัวเด็ดตัวเน้นทีเด็ด VIP นะครับทัศนะการโอกาสเข้าเป้าเข้าวินสูงมากๆสามารถกดคลิกลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะครับดีแน่นอนมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะครับทายผลไม่มีค่าใช้จ่ายหรือรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมกันฟรีๆอย่าลืมคลิกลิงก์กันเข้ามานะครับส่วนวันนี้ครับ3คู่ไปที่คู่แรกครับเกมระหว่างทางด้านเนกาซ่าครับเจอกับขับเลออนนะครับคู่นี้เตะเวลา 8 โมงเช้าซึ่งก็มาจากลีกเม็กซิโกอย่างที่บอกนะครับตามตารางคะแนนเนี่ยลีกเม็กซิโกตอนนี้เล่นมาแล้ว11เกมนะครับเนกาซ่าเจ้าถิ่นอยู่อันดับที่18อยู่อันดับที่6นะครับมี18แต้มส่วนทางฝั่งขับเลออนเนี่ยอยู่อันดับ1เป็นจ่าฝูงมี26แต้มเพราะนั้นเลออนเนี่ยปีนี้ลุ้นแชมป์เต็มๆนะครับแล้วย้ำอีกรอบว่าขับเลออนปีนี้เนี่ยคุมทีมโดยเอโดโดเบลิโซนะครับกุนซือที่เคยทำเซลตาบิโก้นะครับและผลงานดีซึ่ง เรียกได้ว่าตามตารางคะแนนทีมเยือนก็ดูดีกว่านะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ย เนกาซ่า2เกมหลังสุดแพ้เลยนะครับเจ้าถิ่นเนี่ยแพ้ทั้งตอลูก้า 2-5 แล้วก็มีแพ้ทางด้านตีเกต 1-2 นะครับส่วนขับเลออนเนี่ยถึงแม้นัดที่แล้วจะแพ้กับซานโตสลูกาน่า 1-2 แต่ก่อนหน้านั้นชนะมา3เกมชนะทางด้านตีคัวน่า 2-1 มีชนะตีเกต 1-0 แล้วก็มีทางด้านชนะซานหลุย 2-1 เพราะนั้นขับเลออนเนี่ยฟอร์มยังดูดีกว่านะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ย ถ้าเช็คเรื่องของ head to head ครับเจอกันมาช่วงหลัง5ครั้งขับเลออนชนะ2เนกาซ่าชนะ1แล้วก็เสมอกัน2นะครับเพราะนั้น head to head เนี่ยทีมเยือนก็ดูดีกว่านะครับด้านความพร้อมครับวันนี้เนี่ยทางฝั่งเนกาซ่าครับก็ไม่มีผู้เล่นอย่างโอเลเวลอสนะครับที่เหลือเนี่ยอยู่กันครบด้านขับเลออนเนี่ยก็ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะครับดังนั้นวันนี้เนกาซ่าจะประกอบไปด้วย กองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านคอมบินโดอาโบเนียนะครับกองกลางมีเดบูเอนนะครับมีทางด้านโรดิเกสแล้วก็มีทางด้านปาลาเซวิโนนะครับส่วนทางฝั่ง ขับเลออนนะครับคุณภาพนักเตะดีกว่าแน่นอนนะครับกองหน้านำโดยยอนกาดิสนะครับนอกนั้นเนี่ยถ้าใครจำฮาเมสโรดิเกสได้อดีตนักเตะเรอัลมาดริดอดีตนักเตะปอร์โตโมนาโกก็สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียในปัจจุบันมาอยู่ที่ขับเลออนที่เม็กซิโกทีมนี้นะครับวันนี้จะลงเป็น playmaker ปีกซ้ายเป็นเมนโดซ่าครับกองกลางมีเอเชเวเลียนะครับกับทางด้านฟอนเซกานะครับแล้วก็แน่นอนกุนซืออย่างที่ผมบอกเป็นทางด้านเอโดโดเบดิโซนะครับกุนซือชาวอาร์เจนตินาฝีมือดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขับเลออนคุณภาพทีมดีกว่าด้วยครับอาจจะมาเยือนแล้วก็เหนื่อยหน่อยแต่ตามเงื่อนไขเนี่ย เขาให้เนกาซ่าเหนือกว่านิดหน่อย 0.25 ผมมองว่าก็ต่อตามภาษาการเป็นเจ้าบ้านแต่ฟอร์มโดยช่วงหลังก็ต้องบอกว่าขับเลออนดีกว่านะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยให้ถือ2มุมเลยครับเชื่อว่าขับเลออนไม่แพ้และมีโอกาสจะเซอร์ไพรส์ชนะด้วยผมให้ถึงพลิกชนะเลยเพราะว่าเป็นทีมที่ผมเคยดูฟอร์มนะครับผมมองว่าขับเลออนจะชนะได้ครับวันนี้เชียร์ขับเลออนจะบุกชนะเนกาซ่า 2-1 ให้เชียร์ขับเลออนและสกอร์สูงนะครับบอลเม็กซิโกเนี่ยยิงกันง่ายเพราะเกมรับไม่ดีทั้งคู่นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับไปดูทีมระหว่างทางด้านเกเรตาโร่ครับเป็นทีมที่เคตันซินวาอดีตนักเตะเมืองทองเนี่ยเคยไปเล่นช่วงหนึ่งนะครับเจอกันทางด้านมาซัตลานคู่นี้เตะเวลา 8 โมงเช้าซึ่งก็ตามตารางคะแนนนะครับเกเรตาโร่เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 14 นะครับจากทั้งหมด 18 ทีมก็คือโซนล่างนะครับเพิ่งมี 10 แต้มส่วนมาซัตลานอยู่อันดับที่ 12 นะครับมี 13 แต้มเพราะนั้นคะแนนห่างกันอยู่ 3 แต้มนะครับโดยมาซัตลานอันดับเนี่ยดีกว่าซึ่ง 5 เกมหลังสุดครับเกเรตาโร่ชนะเกมเดียวเกมที่ชนะพูอิบา 2-0 นะครับที่เหลือนัดที่แล้วก็แพ้ให้กับตีเก 0-1 นะครับส่วนทางด้านมาซัตลานเนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 คืออาจจะชนะน้อยชนะเกมเดียวแต่ก็คือไม่แพ้ใคร เรียกได้ว่าเสมอบ่อยนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับปาชูก้า 1-1 แล้วก็มีเสมอกับคูดอาซูนทีมยักษ์ใหญ่ 1-1 นะครับเพราะนั้นฟอร์มของมาซัตลานเนี่ยยังดูดีกว่า head to head คู่นี้ในช่วงหลังเจอกัน 5 เกมนะครับเป็นทางด้าน มาซัตลานชนะไป 2 แล้วก็เสมอกัน 3เรียกได้ว่าช่วงหลังเนี่ยเกเรตาโร่ไม่เคยชนะเลยนะครับเรียกได้ว่ามาซัตลานเนี่ยชนะก็ชนะได้ค่อนข้างขาดด้วย 3-0 กับ 2-0 ตอนซีซั่นที่แล้วนะครับตอนนั้นก็ head to head นะมาซัตลานก็ดูดีกว่าโดยความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่ง ทีมอย่างเกเรตาโร่เนี่ยไม่มีทางตัวเดิมๆนะครับที่ยังเจ็บส่วนทางด้านมาซัตลานเนี่ยไม่มีทางด้านบาเซนัสนะครับนักเตะปานามาแล้วก็ไม่มีทางด้านอามาริยานักเตะปารากวัยนะครับวันนี้เนี่ยเกเรตาโร่จะประกอบไปด้วย กองหน้าเนี่ยเป็นทางเด มาเรียคัมโปสนะครับตัวรุกมีทางด้าน เอสโคบานะครับมีปาเซียโดกองกลางมีทางด้านเลโตล่ากับทางด้านโบกาอินนะครับส่วนทางฝั่งมาซัตลานนะครับประกอบไปด้วย กองหน้าเนี่ยเป็นทางโมเรโนเบียกัสนะครับตัวรุกมีเมเนเดติมีทางปีซาโลนะครับกองกลางมีทางด้านอินเทรียโกมีทางด้านกาดิเนสปีกขวาเป็นโคลูล่าแล้วก็ด้านซ้ายเป็นดิอาร์ตบาสเกสนะครับเพราะนั้นก็เกรดผู้เล่นจริงๆพอกันนะครับแต่ฟอร์มของมาซัตลาเนี่ยดูดีกว่าดังนั้นตามเงื่อนไขเนี่ยเขาให้เสมอเกเรตาโลเจ้าบ้านไม่ได้เป็นต่อนะครับและช่วงหลังเนี่ยก็มักจะผูกปีแพ้เลยเต็มที่คือเสมอเพราะนั้นคู่นี้เชียร์มาซัตลานครับดูแล้วน่าจะยิงกันน้อยสกอร์ต่ำเพราะว่าเกมรุกเนี่ยแย่ทั้งคู่คู่นี้เชียร์สกอร์ต่ำและขอเชียร์มาซัตลานครับจะบุกชนะเกเรตาโล 1-0 นะครับคู่นี้เชียร์มาซัตลานและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูกันเวลา 10:05 น.นะครับก็ไม่รู้ว่าจะติ่งไว้ทำไม5นาทีนะก็คือเตะ 10 โมงนั่นแหละนะครับปูอิบาครับจะเจอกับโทลูก้าคู่นี้ในบอลเม็กซิโกอีกคู่หนึ่งนะครับโดยแน่นอนโทลูก้านี่ให้จับตามองให้ดีนะเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมาเป็นมหาอำนาจนะครับเสริมทัพได้ดีมากๆโดยตามตารางคะแนนเนี่ยปัจจุบัน ปูอิบาเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่อันดับที่16นะครับอันดับ3จากท้ายตารางเพิ่งมี8แต้มส่วนทางฝั่งโตลูก้าอยู่อันดับที่4มี21แต้มนะครับเพราะนั้นโตลูก้าดูดีกว่าเยอะโดย5เกมหลังสุดครับพูอิบาเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับคือเกมที่ชนะตีฮวนน่า 2-0 ที่เหลือ3เกมก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้รวดแพ้ทั้งทางด้าน พูมัสนะครับ 1-3 มีแพ้เกเรตาโล 0-2 รวมถึงแพ้ปาชูก้า 1-2 ส่วนทางฝั่งโทลูก้าชนะ 4 จาก 5 เกมนะครับนัดที่แล้วเนี่ยก็สามารถถล่มเนกาซ่าได้ 5-2 เกมลุกดีนะครับก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านเกเรตาโล 5-0 แล้วก็มีชนะทางด้านคัวเลส 4-0 เกมลุกโทลูก้าดุมากๆนะครับคู่นี้เนี่ยเช็ค head to head สถิติช่วงหลังเจอกันมา 5 ครั้งนะครับโทลูก้าชนะไป 2 พูบาชนะ 1 แล้วก็เสมอกัน2 head to head เนี่ยทางด้านทีมเยือนดีกว่านะครับเจอกันมาเกมแรกในซีซั่นนี้ก็โทลูก้าถล่มไป 5-0 นะครับ โดยความพร้อมครับวันนี้เนี่ยพูบาไม่มีคาวาลินี่ครับนักเตะแคนาดานะครับกับทางด้านโกเมสส่วนโทลูก้าไม่มีตัวเจ็บตัวแบนดังนั้นพูอิบาจะประกอบไปด้วย ทางกองหน้าครับเป็นคินโนเนสนะครับจับคู่กับกุสตาโวฟาเรลิอัสนะครับกองกลางมีมาลินตัวรับมีโมยาโน่กับทางด้านกอนซาเลสดีอาร์ตวิงแบ็คขวาเป็นทางด้านกูลาเต้นะครับด้านซ้ายเป็นอังกูโลส่วนทางฝั่งโทลูก้าครับเต็มไปด้วยสตาร์นะครับกองหน้าเนี่ยเป็นเปาลินโยที่เคยเล่นกับบราก้านะครับด้านซ้ายเป็นเวก้าตัวกองกลางมีทางด้านเฮกตอร์ไอเรล่านะครับกองกลางระดับดีกรีทีมชาติเม็กซิโกที่เคยเล่นกับปอร์โต้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับแนวรับเนี่ยมีบูโน่เมนเดสนะครับมีเบเนเซโนแล้วก็ประตูเป็นทางด้านเปาโลเปสที่เคยเล่นกับโรม่าแล้วก็เอสปันยอนเพราะนั้นโทลูก้าเนี่ยตอนนี้เหมือนสำล้อถูกหวยนะครับนักเตะคุณภาพดีเนี่ยไหลเข้าสู่ทีมเพราะนั้นวันนี้เนี่ยคุณภาพนักเตะก็เหนือกว่าแต่อาจต้องมาเยือนตามเงื่อนไขเนี่ยเขาให้โทลูก้าเหนือกว่า 0.75 ผมมองว่าพูอิบาเจ้าบ้านนี่ไม่ได้มีอะไรดีเลยนอกจากเล่นในบ้านนะครับฟอร์มก็แย่คุณภาพนักเตะก็แย่ดังนั้นวันนี้โทลูก้าจะบุกชนะได้ครับคู่นี้ให้เชียร์โทลูก้าครับจะชนะได้ 2-1 เป็นอย่างน้อยหรือ 3-1 เลยนะครับเพราะเกมลุกก็ยังโอเคอยู่เพราะนั้นวันนี้ให้เชียร์สกอร์สูงครับน่ายิงกันเยอะและโทลูก้าจะชนะขาดให้เชียร์โทลูก้าครับเหนือกว่า 0.75 ชนะแน่นอนให้เชียร์โทลูก้าและสกอร์สูงนะครับอันนี้คือ3คู่ประจำวันนี้สำหรับบอลช่วงเช้าสำหรับช่องสเต็ปปะทะโต๊ะบอลเช้านะครับวันนี้ก็จัดไปที่เม็กซิโกล้วนๆเลยนะครับสำหรับ3คู่ประจำวันศุกร์ที่14 มีนานะครับย้ำอีกรอบนะครับใครต้องการทีเด็ดตัว VP ตัวเน้นๆตัวชัวร์ๆเนี่ยสามารถกดคลิกลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับส่วนวันนี้3คู่ครับย้ำอีกรอบ เนกาซ่าขับเลออนให้เชียร์ขับเลออนเขาจะบุกชนะ 2-1 และสกอร์สูงคู่2นะครับเกเรตาโลเจอมาซัตลานมาซัตลานจะบุกชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำคู่3นะครับผู้อิบาเจอโตลูก้าโตลูก้าจะชนะ 2-1 หรือ 3-1 และสกอร์สูงนะครับนี่คือ3คู่คุณร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับอยู่กันแบบครอบครัวนะเพราะนั้นก็สามารถคอมเมนต์ร่วมพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจผมและทีมงานได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ